สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ฮิวมัสเป็นสารปรับปรุงบำรุงดินที่เหมาะสำหรับดินที่ขาดธาตุอาหารหรือขาดสารอาหารนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ในมูลไส้เดือน วันนี้เราจะไปเรียนรู้ด้วยกันถึงวิธีการทำน้ำหมักมูลไส้เดือน ที่จะไปเพิ่มฮิวมัสให้กับดินให้กับพืช มีวิธีการทำอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยอย่างแรกนั่นก็คือนี่นะครับ เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ผมใช้ทั้งหมด สิบ กิโลนะครับ ผมใส่ลงไปในถุงผ้าแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำถังนี้นะครับ น้ำถังนี้ สองร้อย ลิตรครับ ผมใส่ลงไป อ่า ค่อยๆจุ่มลงไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็มัดเอาไว้ครับ สาเหตุที่ผมใส่ถุงผ้าแบบนี้ก็เนื่องจากว่าผมไม่อยากจะให้มูลไส้เดือนเนี่ยมันกระจายไปนะครับ ผมก็เลยใส่ถุงผ้าแบบนี้ อย่างที่สองที่เราจะใช้นั่นก็คือนี่นะครับ กากน้ำตาลหนึ่งลิตรครับ ผมเอามาผสมกับน้ำแบบนี้ กากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยครับ กากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ จุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลไส้เดือน มีทั้งหมดมากกว่า สามร้อย ชนิดนะครับกากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นอาหารให้กับเขา ทำให้เขาขยายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ โอเค อย่างที่สามที่ควรจะมีนะครับ นั่นก็คือเนี่ยครับ เป็นสายลม ควรจะมีออกซิเจนนะครับ เนี่ยนะครับ ผมใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์เลยครับ ออกซิเจนจะช่วยเร่งปฏิกิริยาให้มูลไส้เดือนเนี่ยทำงานขยายพันธุ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราจะหมักแบบนี้เป็นเวลา เจ็ด วัน หลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำหมักมูลไส้เดือนแบบนี้ล่ะครับ น้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยมีจุลินทรีย์มากกว่า สามร้อย ชนิดนะครับ เราสามารถที่จะผสมน้ำแล้วก็นำไปราดรถหรือว่าผสมน้ำนำไปฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับ นี่ก็คือน้ำหมักมูลไส้เดือนที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่ขวดมาแบบนี้สีจะเป็นแบบนี้เลย ส่วนวิธีการใช้นะครับ เราก็ใช้ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรผสมกัน แล้วก็ราดลดลงพื้น ส่วนที่จะฉีดพ่นทางใบ เราก็สามารถที่จะใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ ยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทางใบจะทำให้ต้นไม้ต้นพืชที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันโตเร็วงามไวนะครับ เพราะว่าใน น้ำหมักมูลไส้เดือนนี้มีจุลินทรีย์ทั้งหมด สามร้อย กว่าชนิดนั่นเองนะครับสำหรับดินที่ขาดธาตุอาหารขาดสารอาหารเราสามารถที่จะใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนี้ใส่ลงไปในดินเพื่อที่จะเพิ่มฮิวมัสให้กับดินและปรับปรุงบำรุงดินได้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ